สวยจังเลยอ่ะ เขามีของขาย ก็ระวังรถนะ
รถรถรถ
เขาเรียกงานปีใหม่เลยนะ
ปีใหม่ม้ง
เหรอ อ๋อเขาก็จะมีของขายเยอะไปหมดอ่ะ สวย นี่ อืมงานปีใหม่ เขาใส่ชุดกันสวยมาก อืม อืม สวย
ไปต่อตามเส้นทาง
ซื้อไก่ไปให้มันกินก็ได้มั้ง งานปีใหม่ม้ง
แม่น้ำเงี้ยว
โอ้เขาใส่ชุดกันสวยเนาะ
แม่น้ำเงี้ยว
เอออยากกินนะน้ำเงี้ยวอ่ะ พ่อน้ำเงี้ยว
กลับมาไหมซื้อ
ฮะ
ขากลับมาซื้อแล้วกินบนรถ
อ่ะได้ได้ได้ไปนั่งกินกับลูกกันเนาะค่อยไป แล้วเขาใส่ชุดอย่างสวย นี่ พ่อหันหน้ามาดิ
ตีตอนเช็คเนี่ยท่อขยะมอนเนอร์ที่จบผู้เสียชีวิตเลย ต้องดูอย่างเข็มเปล่าอ๋อ บางทีพี่ช่วยทุกคนประกาศที่เราโป๊ะเรามาใช้ได้นะ
เนื้อใส่ชุดสวย
นี่ทำตัวมือ ต้องมองโลเราเลยตัดที่เขาได้รถเดินตอนนี้ อ่ากูอยากประกาศตัวตอนเช็ค ตัวของเนาะ ต้องผมก็ลุงมองหรือยังมองชงจ้าชงตัวเลย ชงจ้าชงตัวเลย อย่าเลยเนอ ของงานเราเห็นเนอะ
เขาก็มีของขายอยู่ประมาณนี้เหรอ
น้องหัวกูเช่นจุดที่รถจอดของทางงานขยะ
กริ๊งกรุ้งกริ๊งเสียงดังกรุ้งกริ๊ง
เข้าใจ ตั้งดูนอกอ้อใจที่จะโจส่งบาท แล้วโจส่งบาทอ้อใจบางทีอ้อใจคนหลอก
อ๋อเขาจะแข่ง เขาแข่งอะไรกัน
สอนก่อนเลย
เขาคืออะไรกัน เขาเล่นอะไรกัน
ลูกข่างลูกข่าง
อะไร
我都
<laughs>
โอ้โหจะเก็บได้ แต่มีใส่ว่าจะชิมองเลยเหรอ有什么话呢？ฮะ
เขาเล่นลูกข่าง
อืม
โทษนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เฉียบเล่าอ่ะ就个用เฉียบเล่านะเดี๋ยวฉันตัวไม่มีเลยทำทีไม่ตัวไหนวะ
ปีใหม่ใช่ปะมีตีเฉพาะปีใหม่ใช่ปะ
อ่าจอชีมีตัวเป้าๆเลยนั่นแต่กู我จอมงจอฮะจอมงฮะ我จอมงช่องฮะอ่าเอาไปเลยแก อ่าแล้วแต่มีปลากูตาเออมีจอชีตัวไรเลยตัวมีตัวเออแต่มีจอชีตัวตามเราจีจ้องจ้องอ่ะพี่น้องชายแต่มีชีมัน
อ๋อมันจะปั่นแบบนั้นเหรอ
ชอบพี่จอ อ่ามีหมดเราพี่ช่วงสตู ปิกกี้โอ้โหปิกกี้มาพี่จอพี่จอตัวถึงจอนับกินเรา
อ๋อเหรอ
ฮานับโอ้โหไปฮะเขาแต่เขาเชิญนะ ตัวเราก็รู้ถึงอ่ะอีหวัง
อ๋อเหรอ
เนี่ยอีหวัง
โอ้เขาเขาเรียนด้วย
อ่าเราบอกว่าเราจะตัวชุดช่วงสตูกับปีที่เราจี ว่าเรากับปีที่เราถ่ายจังหวัดเชียงใหม่ ปีมั่วห้าตัวหอย จังชอจังหวัดเชียงใหม่มีมั่วชิดตัวหอย
เอ้ย
รู้จักถึงเราปีเท่าตรงหล่อหญิงชับเลยฮะอยู่ป้ายกับผู้จีมุงเชียวปลาหอจีเราจีฉีจีดู
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือไปทำอะไรต่อ
ฮะ
ลี
ล้มแล้ว
อย่าปีเขาไปเถอะป่าเนาะ
ล้มแล้วไปตามเก็บเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
vì nó bây giờเขาพูดเราป่าเนาะมาสั้นเดียวนะสั้นเดียวชับเลยเด้ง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 เราฟังเราเลยแหละ但是有包子当那个小过来呢，是有包当地你去找对对你对哪里弄个对出来，
แน่ไม่มาลูกอ่ะ นี่เร็ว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 
อ๋อไม่ให้มันล้มง่าย
你你有包当我我当我只能弄
อ๋อ
อ๋อ
当人呢，
ให้มันล้มง่าย
แค่อยู่ป้อนใช่ไหม แค่อยู่ป้อนใช่ที่บอกตาหอ
เอาน้ำใส่
จะมอตู้มาว่าอย่างฮะจูลูกเกยเต้这个叫谁打上都唱破给他说亲戚呢，我没走啊，没做那这，นะ
อ๋อต้องคอยเติมน้ำ
สุดท้ายอย่างเป็นไร นะขอก็มีมั่วเนี่ย
เนี่ยเขาทำอะไร
ให้มันพื้นที่ดีมันจะเรียบ
บนนู่ ขอก็มียังไม่ตุนหนักละปังสลปังตอนนี้เด้อมีป้าไปเคยขยะหูกอแช่อ่ะ
อ๋อ ต้องคอยเติมน้ำเหรอ
ป้าไปเคยขยะว่าจะถุงดำเดี๋ยวก็ลงมือแจกตัวพี่จะไม่ปั้นตัวก็ดู นะเลยเปียตอนเนี้ยตอนจ้า
เขาโทษที
มีป
พี่เรียกมัน
น้อยจะจีเสียปังมั่วขยะ
ให้มันมา อยู่ตรงนี้นะถ่ายไปเรื่อย
都有多女บนนู่是
อืม
不要啊。ขยะมันเนี่ยใช่ไหมที่เราจะไม่อยากจะมึงตอบ只要ขยะอ๋อ 要领头，领头就被扣，นะ扣这边有要找多人多弄哦，เออ nhớ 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 rồi cho nó bao ô cam mà rồi cho nó nó ta rồi cho cam chính nó vì tôi dùng cho nó tu chơi này à sẽ đi chơi của nó ô tu để nó khơi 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 giả đó cam sao muốn nó nữa nữaนะtu nó sao tay sao dùng nó tôi tôi tu nặng là bằng nó เราปังตัวหมอรู้เลยไปไปยีตัวจูโยโหลูตุลูตีมัวขอเราปังขโมยใจกาอยู่หูร้องอีเสียชื่อเราปังจาได้อ๋ออ๋อเสียเอาไปเลยผมได้เพื่ออยู่เคยขยะที่หัวตีถงเธอตู้ อ๋อลูตุลูตีมัวเราปัง我ตีมัวที่ถูกเกจะเลย怎样生活就有人ไหมเอ้านี่คือสังคมหนังเราปังเคยขยะใช่ อ่า เราจะชุดได้หรออ่ามันจะตั้งหนักเขตเขตแล้วจะเขตอ้อเขตเป้เขตเขตเล่าช่วยกันเก็บเลย อ่ะ อ่า พี่ตุนหนักจี หนักตรงผัวไปไหนเมียผมไปไหนแล้วแม่ กูต้องกระปุกเจอไปเก็บขยะในลูก อ่ากูกระปุกอยู่นี่ อ่ากระปุกกระปุกเลยใช้แล้วกระปุก
ไหว้กันหมดละ
哎呦，
แต่งชุดอย่างงาม
做弄了有，忙多了有，做民鸟了有，做看多不了有，开开来了有，去来去都民都不，对你对人跑可大喽。哦，可下场白就上我那鸟来喽，来啊，他他的，我下场是了，你大约莫个大别还要讲做出家大，啊，这个嘞，我现在没叫闹啥子，不要路外就没有米酒嘞，我那绕别的中好还爱啥子，个个山爱啥子的两山，我阿们去门就俺去来去，要我鸟对对都去打短把他嘞，哦，用口了没在上钞票呢，我过啥了个没啥哈。哇！你大木个大的，古要路外都要牛要对哎，我要鸟地到中后背后行哎，我那地要鸟地要找到的哎，呃，罗多还就要对梦对呢，
เขาก็เล่นอะไรกัน
嗯嗯，啊，我都能要鸟好，นะโอ้ย要这个，被不到的被假如这被叫嘛，被叫去的把哦把给มันใหม่มันยอดต่อไฟนั้นตั้งชอนะพี่เราชอบจะทอดเลยพี่น้องพี่จองทำของข่าวเลย นะ还做做做做，他包括弄出来不能加一成几个小个拿的，所以要出三宝的账，一成主攻主力，你说个毛红这种回来，哦，啊，找钱的大家再把我把干面的找多นะครับก็นำเรียนที่นะ
ใจนะ เข้าใจไหม
อ่าไอ้ที่ตัว
ฮะ นี่เขาช่วยกันเก็บขยะน่ะสวยๆนี
นะครับดังนั้น นะฮะอย่างที่ผมเรียนเนาะ
่
อ่าค่าใช้จ่าย
มีแต่คนสวยๆเลย
สี่หมื่นหกหมื่นบาท
เขาเล่นลูกข่างอ่ะตรงนั้นอ่ะเออ
เฉพาะเสียงกับเวทีหนึ่งแสนห้าพันนะสิ่งที่ดังของไทย นักร้องก็ไม่เกี่ยวนะนี่คือเรื่องจริงนะครับแต่เราได้จากใครครับก็ได้จากพี่น้องนะที่มาขายของช่วยพวกเรา นะเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะครับ
ดีจังกินเลี้ยงเสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะ
ถ้าเราทำเป็นธุรกิจเนี่ยมันจะแพงเกินไป
อืม
นะถ้าจะขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละร้อยนี่ตายกันเป็นหมู่นะดังนั้นผมดูแล้วนะฮะมันก็พอฟัดพอเหวี่ยง ขายถูกเกินไป
เห็นไหมเห็นเขาเล่นลูกข่างไหม
นะฮะ มันก็อยู่ไม่ได้ค่าที่บำรุงเยอะขายแพงเกินไปพี่น้องประชาชนก็ซื้อไม่ไหว ดังนั้นก็ ขอบคุณนะ แต่ละที่ไม่เกินห้าสิบบาทเนาะบอกตรงเลยนะร้านไหนขายหกสิบบาทมาบอกผมเลย นะผมจะประกาศปาสมกคำเดียวเขาไม่กินแล้วร้านหกสิบบาทเนี่ย ร้านไหนขายถ้วยละหกสิบบาทบอกให้นะ ผมประกาศคำเดียวเนี่ยพรุ่งนี้ไม่มีใครสักคนกินนะ ผมเกือบยี่สิบบาทเลยตอนนี้ที่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะ
หิวไหม หิวไหมน้องเรียน
ขาหมูบางไก่ต่างๆขอบคุณนะถ้วยโฟมไม่ให้ใช้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
หนาวหรือเปล่า
ถ้าถ้วยโฟมเนี่ยแบบทำที่เราเกิด นะ ก่อเกิดสารมะเร็ง
อืม
เวลาท่านเอาไปบรรจุภาชนะอาหารที่มันร้อนๆมันจะกระทบนะขอบคุณโอ้ท่านผู้ใหญ่ฮะผู้ใหญ่ปกติฮะตับตื้อเนาะตับตื้อปกติเนาะ ผู้ใหญ่มาด้วยฮะขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่ณรงค์ นะครับ ดังนั้นขอบคุณนะสำหรับถ้วยโฟมที่ไม่ให้ใช้เนาะ วันนั้นมีพี่น้องรายใหม่ที่ไม่เคยมาแล้วก็จะซื้อมาแล้วทำไงดีทางกฎก็คงเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านก็รับทราบแล้วก็พร้อมที่จะ
ประตูสอง
อ้อแสน
อืมเขาเล่น
นะไม่ชินเดาอีนี่จะอีแสน是真从高
เขาเล่นอะไรกัน
ชินเดานะอ้อแสน是真从高是到不后นะ是赌是内是那นะ อ้อแสนบอกให้รู้เลย นะครับ只么呢？二熊我们比较多罗，还还是闹，对我本事我们多，那子月车月对我没单的话这，我可以讲เพราะอะไรครับ是刀不几好，ขึ้นมาเลยลูก
别得其中个毛的你还高，要去年天去草了还论天，也别路天，今年好约的天。啊，去天你好用中高的呢，你我就别年年你了哎，要到年轻要路去找钱。我没领路去草的道，我一起的你爹的还了嘛，要去你爹，这人去了还骗。对领么家高中高我，记得不多，一度拥抱的高，不要都着了，要领头有了，我家高中高的保的高。我没领路去草的道，别得去中个保的你还高，要去你爹去草了还论天，也别路爹，今年好约的天。
รักกันดี
啊，去天你好中中高的呢，你我就别年年你了哎，要到年轻要路去找钱。我没领路去找的道，我一起家你爹的还了嘛，要去你爹，这人去了还要去年的这英去改变。我我想到啊。
โอเคครับโอ้เจ้าเนี่ยตัวตู้รัวตัวขอก็ยินตรงเขาเลยก็ตื่นเต้นปยลงก็เชียร์เชียร์ก็แน่เฮ อ่ากูจะก็หาตัวไปจอตู้เขือขยะฮะไปจอชลบ ไปหมวดตอนชออีปัวหนึ่งเก่าเลงหมู่หนึ่งหมู่สิบแปด นะในนามการรับผิดชอบของผู้ใหญ่ชั้นล่าง ผู้ใหญ่เซกูเนี่ยเนอ นะเออไปหมวดจะจ้องสนะครับจราจรประตูหนึ่งประตูสองลาดตระเวนในงานลาดตระเวนรอบนอกเวที
มาลูกปะ